นี่คือความเชื่อมั่นและศรัทธากับอัลบั้มดอกไม้จากผองสิทธิ์ด้วยรักแด่ครูสลา
ในนามแฟนเก่า รู้ข่าวก็ดีใจแล้ว พูดสักคำ
ขับขานผ่าน10นักร้องหญิงแห่งยุค
เกิดมาชาตินี้ได้ทำดีกับอ้ายก็พอ จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ ดี เอ่ยถ้อยคำนี้
อัลบั้มที่รวมงานเพลงดีไว้มากที่สุด
อยู่ได้เพราะยอม ยอมได้เพราะรักคืนฮอดด้วยใจ หรือเป็นเพียงอะไรใจเหงา อ้ายบอกคือเก่า
ครบครันและคุ้มค่าไปกับอัลบั้มดอกไม้จากผองสิทธิ์ด้วยรักแด่ครูสลาทุกแผงวันนี้
นี่คือบทเพลงคัดสรรบนเส้นทางฝันวันก่อนเก่าจากคำบอกเล่าของสาวดอกหญ้า
เมื่อได้เห็นหน้าก็เพียงหน่อยเดียว รั้งเหนียวจิตใจเลื่อนลอย
ถ่ายทอด10บทเพลงบนเส้นทางด้วยพลังรักและศรัทธา
พี่จ้า พี่ สัญญาปีนี้ แล้วไม่ มาแต่ง
กับความงดงามของภาษารักจากเพลงรักติดดิน
พักสายตาเธอนะคนดี หลับลงตรงนี้ คืนหนึ่ง ดวงจันทร์ตระการแสงจ้า เขาสองสัญญา
ชุดพิเศษตายอรไทยภาษารักจากดอกหญ้างดงามแล้วทุกแผงวันนี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่ม M150
เพลงสวยๆ เสียงใสๆจักจั่นวันวิสากับเพลงจุดจุดจุดก็ยังคิดถึง
คนดีอย่างเธอที่เป็นเซเว่นไม่มีให้ซื้อ
พร้อมเพลงเบอร์โทรคนเหงาพิเศษกับเพลงคึดฮอดบทจริง3เพลงดังที่อยู่ในอัลบั้มเดียวกันจากจักจั่นวันวิสาทุกแผงวันนี้โหลดริงโทนเพลงจุดจุดจุดก็ยังคิดถึง 1900 900 009 กด 43 ลูกได้ยินก็คิดถึงแม่จังแม่ได้ฟังก็สุขใจ GMM Grammy ภูมิใจเสนอปรากฏการณ์แห่งรักที่แสนบริสุทธิ์จากลูกๆถึงแม่
อุ่นไอแห่งรักแท้ ตักแม่ ที่มอบให้
อัลบั้มชุดนี้จะบ่งบอกทุกๆความรู้สึกของลูกกับแม่เราเลยนะครับทั้งด้านที่ลูกท้อแท้ ทั้งด้านที่ลูกประสบความสำเร็จนะครับทั้งด้านที่ลูกห่วงใยแม่มากๆนะครับมันจะมีครบรสอยู่เพราะฉะนั้นก็อยากให้ลูกๆทุกคนได้สัมผัสกับอัลบั้มชุดนี้นะครับ
อัลบั้มเพลงรักกราบตักแม่รวม 10 เพลง 10 มุมมองของความรักจากลูกๆก๊อตไผ่ไม้พีตั๊กแตน รัชนก เอกพล เสถียร ดอกอ้อ แพรวา
อยากกลับบ้านจัง เก็บตังค์จะไปฝากแม่ ยื่นใบลากับเถ้าแก่
วันแม่ปีนี้ให้อัลบั้มเพลงรักกราบตักแม่ แทนทุกความรู้สึกของคุณที่มีต่อแม่ ทุกแผงวันนี้ วันนี้บทเพลงเจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมาของศิลปินรากหญ้าเสถียรทำมือกลายเป็นกระแสที่หลายคนพูดถึง
ได้ข่าวว่าเธอเจอปัญหา
ถือว่าชอบครับฟังง่ายแล้วภาษามันเข้าถึงอารมณ์ได้ง่ายครับ
เพลงที่ ดังตอนนี้ก็เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมา เป็นในอัลบั้มที่มียอดขายดีอันดับหนึ่งตอนนี้
เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมา
โอ้โหสุดยอดเลยเพลงเนี้ยก็ที่ร้านก็เปิดประจำครับ
ตอนนี้เพลงเจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมานะครับ ก็จากไปได้ยินมาก็มีหลายคนเอาไปแปลงกันนะครับ อย่างเช่น เจ็บเมื่อไหร่ก็ทายา
เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมา
เสถียรทำมือ อัลบั้มฝากใจกับเดือนจางทุกแผงวันนี้โหลดริงโทนเพลง เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมา 1900 900 009 กดรหัส 22